พี่ลี เร็วๆนี้ทีมงาน โอ้ย
บ้าจริง นุ่มสบายจังเลย เร็วเข้าทีมงานรีบๆขนของ
เฮ้ย เร็วๆนี้จะถ่ายไหม ไอ้หนุ่มระวังของร่วง
เปลี่ยนแคมป์เปลี่ยนบรรยากาศ แต่ Secretlab สบายไม่ต้องเปลี่ยน เอนได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา จะกิจกรรมแบบไหน
ดูไว้นะครับน้องๆ อย่าให้เป่าเปาเอาจริง
สถานที่แบบใด จะนานสักเท่าไหร่
Yes!
ก็มี Secretlab คอยช่วย ปรับได้เยอะ ไม่ปวดหลัง ยิงยาวทั้งวันทั้งคืนก็ยังไหว
แคมป์มาเปลี่ยนใหม่ แต่เก้าอี้ขอตัวเดิม
เพื่อชัยชนะที่สมควรจะได้รับ